ธีราทรสยบดราม่าเดือดแข้งขอนแก่นตอนนี้พร้อมโฟกัสช้างศึกแล้วขณะที่ ยู เอ อี งานเข้าก่อนดวลทีมชาติไทยเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันเหมือนเดิมแต่ช่วงแรกนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าในช่วงแรกไปพูดถึงประเด็นดราม่าร้อนฉ่าของวงการฟุตบอลไทยในวันนี้กันก่อนนะครับเป็นประเด็นที่พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับปะทะคารมกับจักริดพลพลแข้งวัยรุ่นของขอนแก่นยูไนเต็ดโอ้โหเป็นที่พูดถึงกันหนักมากในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคือมันเป็นควันหลงหลังจบศึกฟุตบอลไทยลีกเกมที่บุรีรัมย์ชนะขอนแก่นเนี่ยมันมีจังหวะในเกมที่คลิปหลุดออกมาว่าพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันปะทะคารมเดือดกับบรรดาผู้เล่นขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับจนเป็นภาพเป็นคลิปหลุดออกมามากมายในโลกโซเชียลนะครับพี่อุ้มเขาก็เปิดเผยถึงจังหวะนั้นเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาอะไม่ได้ตั้งใจจะถ่วงเวลาเพียงแค่หยิบลูกบอลมาเพื่อไปตั้งที่จุดเขี่ยลูกให้แต่กลับโดนแข้งขอนแก่นไม่พอใจกรูเข้ามาขอลูกบอลและเอาเรื่องกล่าวหาว่าจะถ่วงเวลาซึ่งพี่อุ้มก็ยืนยันว่าวิธีเอาบอลไปตั้งที่จุดเขี่ยเนี่ยทำแบบนี้บ่อยเพราะต้องการให้เกมกลับมาเล่นต่อให้เร็วและต้องการประตูเพิ่มอันนี้เป็นย่อมาให้นะครับพี่อุ้มเขาได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวก่อนแต่พอโพสต์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เป็นจักริดพลพลนะครับแข้งที่ปัญหากับพี่อุ้มในเกมวันนั้นเนี่ยออกมาโพสต์ชี้แจงในเฟซส่วนตัวประมาณว่าเขาเนี่ยจะไม่ใส่ใจอะไรแล้วแต่ให้ได้พูดจากปากของเขาบ้างขอนแก่นถูกยิงนำเขาต้องการวิ่งไปเอาบอลมาเล่นวิ่งไปขอบอลดีๆด้วยซ้ำ เขาบอกว่าพี่อุ้มขอบอลหน่อยครับแต่เขาก็มีอาการไม่พอใจใส่ผมที่ผมจะไปเอาบอลมาเล่นแล้วบอลตกลงพื้นเท้าขวาจะเตะบอลสวนขึ้นมาดีนะเท้าไม่โดนหน้าของผมผมก็ไม่อะไรผมก็วิ่งไปเก็บบอล แล้วหลังจากนั้นพี่เขาก็วิ่งมาชนด้านหลังของผมแล้วก็บอกเขาว่าอย่าแอค จุดๆติดทีมชาติยิงลูกเดียวอย่าแอคเขาก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายผมก็เลยพูดด่าสวนพี่เขาไปเหมือนกันและหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็น เขาบอกว่าถามที่กับคำพูดที่พูดออกมาจากปากคนที่เขายกย่องนับถือคุณมากมายขนาดนี้คิดมันดีแล้วเหรอคุณก็มีชื่อเสียงคนยกย่องสรรเสริญคุณเยอะผมรู้แต่การให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพกับคำพูดแบบนี้มันสมควรไหมแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เอาบอลไปตั้งเล่นต่อในสนามเดินมายังพูดแซะตลอดไม่สนใจคุณพูดอะไรรู้อยู่แก่ใจหลังจากนั้นแฮชแท็กที่จักริด ใส่เข้ามาหลังจากโพสต์เสร็จเนี่ยค่อนข้างเดือดอย่างมากนะครับหลังจากนั้นพี่อุ้มธีราทรก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงอีกหนึ่งรอบโดยพี่อุ้มเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย บอกว่าจะไม่ใส่ใจแล้วแต่สื่อออกมาพูดพูดเหมือนแฮชแท็กคุณน่ะก็เลยอยากชี้แจงบ้างและใช่ครับคนเราทำอะไรต้องรู้อยู่แก่ใจเหตุการณ์ก่อนผมจะพูดไม่ดีใส่คุณ คือตอนก่อนจะยื้อแย่งบอลกันคุณขอบอลผมจริงแล้วผมตอบกลับคุณไหมว่าเดี๋ยวพี่เอาไปตั้งให้ไม่ได้จะถ่วงเวลาและก็เป็นการยื้อแย่งจนคุณนั่นแหละปัดบอลจากมือของผมหลังจากนั้นคนอื่นก็เข้ามาตามภาพพอคนเข้ามาเยอะแล้วคุณวางบอลเสร็จคุณพูดว่าอะไรพูดว่าคิดว่าเป็นทีมชาติแล้วมึงเก๋าเหรอผมงงมากว่าเก๋ายังไงแค่จะเอาบอลไปตั้งให้สิ่งที่คุณพูดออกมานี่คือการให้เกียรติกันแล้วเหรอคำพูดไม่ดีที่ออกจากปากมันก็พูดไม่ดีใส่กันทั้งคู่นั่นแหละและทำไมพูดยกประเด็นเรื่องผมไม่ให้เกียรติมาพูดในเมื่อตัวคุณเองยังไม่ให้เกียรติผมเลย ถ้าคนจะบอลมาเล่นตั้งแต่แรกทำไมไม่ขอบอลจากผู้รักษาประตูตั้งแต่แรกบุรีรัมย์ได้ลูกที่สามคุณยังยืนเซ็งอยู่เลยพอผมหยิบบอลจะวิ่งมาตั้งให้แต่รีบกลับรีบอยากได้บอลซะงั้นแล้วตอนจังหวะบุรีรัมย์ได้ประตูที่สี่ผมเลือกที่จะไม่ไปเอาบอลแล้วผมแล้วผมก็ถามคุณทำไมไม่ไปเอาบอลมารีบเล่นสุดท้ายก็คือผมที่วิ่งรับบอลจากน้องผู้รักษาประตูมาตั้งให้อยู่ดีเหตุการณ์มันต่างกันตรงไหนกับลูกสามและลูกสี่ที่ผมแค่ต้องการจะบอลมาวางให้เล่นต่อ พร้อมกับแฮชแท็กนะครับก็บอกว่าอย่าถามถึงเกียรติถ้าตัวเองไม่คิดใช้เกียรติคนอื่น แล้วเรื่องทัวร์ลงผมไม่รู้ครับเพราะผมไม่เคยสั่งให้แฟนคลับไปทัวร์ลงใครสักครั้งเลยหลังจากนี้ต่างคนต่างทำหน้าที่ขอบคุณครับเออนี่ก็เป็นพี่อุ้มออกมาชี้แจงอีกหนึ่งรอบส่วนจักริดก็ยังไม่ได้มี อะไรตอบโต้มาอีกนะครับตอนบ่ายสามนะที่ผมอัดคลิปนะครับก็น่าจะจบลงแล้วล่ะก็ต่างคนอย่างพี่อุ้มบอกว่าไปทำหน้าที่ของตัวเองจักริดก็กลับไปโฟกัสกับขอนแก่นส่วนพี่อุ้มเคลียร์ดราม่าเสร็จปุ๊บก็เข้าแคมป์ทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้พี่อุ้มเขาจะโฟกัสในส่วนของการพาทีมชาติไทยไปอุ่นเครื่องกับ ยู เอ อี และซีเรียโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นดราม่าเดือดที่พูดถึงกันในช่วงเช้ากันหนักมากๆจริงๆนะครับเรียกได้ว่าหลังจากนี้บุรีรัมย์เจอขอนแก่น น่าจะเดือดพอสมควรนะนะเอออ่ะแล้วก็เรื่องราวของทีมชาติไทยพี่อุ้มธีราทรเข้าแคมป์เรียบร้อยพร้อมกับศุภณัฏฐ์เหมือนตาแล้วก็นิโคลัสมิเคลสันสมทบกับทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยของเราได้ตั้งแต่ครบเต็มอัตราศึกพร้อมไปลุย ยู เอ อี และซีเรียแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันหลังจากนี้ทุกคนก็โฟกัสกับทีมชาติไทยกันครับหวังว่าเราจะมีผลการแข่งขันที่ดีแล้วกันย้ำอีกครั้งนะครับโปรแกรมเกมแรก ยี่สิบห้า มีนาคมเวลาตีหนึ่งพบกับซีเรีย แล้วก็นัดที่สองวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเวลาตีหนึ่งพบกับ ยู เอ อี ทั้งสองนัดถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ เอ ไอ เอส Play นะครับติดตามกันเยอะๆแล้วกันผมว่าทีมชาติไทยของเราน่าสนใจเพราะว่าตัวผู้เล่นที่เรียกมาถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับขาดแค่พี่มุ้ยพี่ตังเท่านั้นนอกนั้นมากันครบนี่เดี๋ยวได้เห็นพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันกับการเล่นตรงไหนในทีมชาติไทยจะกลางหรือแบ็กซ้ายรอดูได้เลยนะครับ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ทีมชาติไทยมาฝากกันในคลิปนี้ก็คือทีมชาติ ยู เอ อี นะครับเดี๋ยวเขาจะมีโปรแกรมลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยนะ ยี่สิบแปด มีนาแล้วก็เจอกับทาจิในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมล่าสุดนะครับทางฝั่ง ยู เอ อี ออกมาแถลงว่าตอนนี้มีนักเตะต้องถอนตัวออกจากทีมเจ็ดรายเนื่องจากอาการบาดเจ็บซึ่งแต่ละคนเป็นตัวหลักหมดนะครับเจ็ดรายที่ถอนออกไปเนี่ยประกอบไปด้วยอาลีมับคุดดาวยิงตัวเก่ง แล้วก็มีวาลิดอับบาสบันดาอัลอัลซาบีคาเลดอิบราฮิมซาฮินอันดุลเลาะมานอันนี้ตำแหน่งกองหลังแล้วก็มีฮุนเซียนมาดี้กองกลางยายากาซานีในตำแหน่งกองหน้าโอ้โหเป็นตัวหลักหมดเลยเจ็ดคนล่าสุดได้เรียกสี่แข้งเข้ามาเสริมทัพนะครับก็จะมีอับดุลลาซิดไฮคาวยูเซฟอัลมูไฮลีอับดุลลาอัคคาบรีแล้วก็คาเลดฮาเซมีนะครับ โดยเฉพาะการที่ไม่มีอาลีมับคุดน่าจะส่งผลหนักนะเพราะมับคุดเนี่ยเป็นตัวแสบของเวลา ยู เอ อี เจอไทยเลยยิงใส่ไทยคนเดียวถึงห้าประตูจากการลงสนามเจอไทยสี่เกมนะครับเพราะฉะนั้นความอันตรายของ ยู เอ อี น่าจะลดลงไปทีมชาติไทยน่าจะต่อกรได้สนุกมากขึ้นแน่นอนติดตามให้กำลังใจทัพช้างศึกกันแบบจัดเต็มนะครับอ่ะคลิปนี้เรื่องราวของทีมชาติไทยเรื่องราวของดราม่าวงการฟุตบอลไทยประมาณนี้แล้วกันเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการรับชมและที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ